เหมียวเหมียว ได้เวลาไปหาหมอแล้วเนาะ ไปแล้วเนาะ เดี๋ยวได้นั่งรถเก๋งไป วันนี้นั่งรถเก๋งไปเนาะ พี่นันทยันมีงานทำ <laughs> ทำงานตัดไม้ส่งเนาะ ปู่ก็เลยต้องใช้บริการรถเก๋งไปเช่นเคยครับ มาแล้ว มาปะ เหมียวเหมียวขึ้นรถแล้ว <laughs> แพนด้าโนดไปส่งน้องเหรอ แพนด้าโนดไปส่งเพื่อนหรือไง ไม่ไปลูก ไม่ไป อยู่บ้านเลย อยู่บ้านแล้ว ปุยไปแล้วนาง ปุย เดี๋ยวปุยไปก่อน เดี๋ยวก็กลับมาลูก เด้อ อยู่นี่นะ ไป ปิดตู้ ปิดตู้ ปิดตู้แล้ว นั่งรถเก๋งไปวันนี้ เอาเหมียวนั่งรถไปเที่ยวกันเนาะ ปิดตู้ อุ้ย <laughs> ไปแล้ว เดินทางแล้ว หมอกลงยังไม่หายนะ น่าจะหายก็นู่นประมาณสัก 9 โมง 10 โมง ตอนนี้จะ 9 โมงแล้ว 8 โมงครึ่งยังไม่หาย นู่นน่ะ 10 โมงกว่า เดินทางพาเหมียวไปหาหมอทำหมันวันนี้นะ ไม่รู้ว่าผ่านหรือไม่ ก็เห็นเขาอยู่ในบ้านมานาน ไม่ได้ออกกำลังกาย ไม่ได้ออกมาเดินเล่นข้างนอก ส่วนมากถ้าเหมียวอยู่ในบ้าน อยู่ในคอกนานๆ ในกรงนานๆ สุขภาพมันจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ต้องปล่อยให้เขามาเดินเล่นกับธรรมชาติบ้าง แต่แม่สามสีนวลไปทำมาแล้วก็ดูดี แข็งแรงดีแล้ว ไม่เป็นไร ส่วนน้องหนึ่งอนง หนึ่งอนงก็รอนู่น โอกาสข้างหน้านู่นครั้งหนึ่ง ตอนนี้เอาน้องสองเหมียวนี่ไปทำก่อน วันนี้สองเหมียว ขาวเทากับดำสนิท พรุ่งนี้อีกสองเหมียว น้องปุยฝ้ายกับน้องน้ำเพชร ตอนนี้ก็ <coughs> กำลังเดินทางไปนะ ต้องขออนุโมทนากับทุกท่านนะที่มีความรักความเมตตา ช่วยเหลือน้องๆ เหมียว ให้เขาได้มีชีวิตได้อยู่อย่างมีความสุข อยู่รอดปลอดภัยนะ ได้ทำหมัน ได้ทำวัคซีน และมีอาหารการกิน มีที่อยู่อาศัย ก็ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพลวปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ วันนี้ก็จะไม่ค่อยได้ถ่ายยาวแล้วนะ จะถ่ายแค่ประมาณสั้นๆ ทีนี้นะ เดี๋ยวถึงคลินิกหมอค่อยถ่ายต่อไปอีกครั้งหนึ่ง มาถึงแล้ว ถึงคลินิกหมอแล้ว น้องแมวลงมาได้ลูก แมวลงได้ ลงได้เด้อ แมวเหมียว แมวเหมียว ถึงคลินิกหมอแล้วครับ แมวเหมียว ทำหมันลูกเนอะ เดี๋ยวตอนเย็นปู่มารับนะ ให้หมอดูอาการดูสุขภาพด้วยลูกเนาะ วันนี้กลับมารับ แล้วก็จะได้ไปอยู่วัดสบายๆ แล้วเนาะ หลวงปู่ขอนำภาพนี้ให้กับทุกท่านได้รับชมกันเป็นที่เนาะ ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพลวปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจสมปรารถนาทั่วกันทุกท่านทุกคน สาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เจ้า